อักษรต่ำเดี่ยวคืออะไรคะ แม่ทุกคนเอาจริงๆไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่ฟังดีๆนะครับ อักษรต่ำเนี่ยพอเรามีขยายว่าอักษรต่ำเดี่ยว นั่นแปลว่ามันก็จะมีอักษรต่ำคู่โอเคนะมีอักษรต่ำเดี่ยวกับอักษรต่ำคู่นะครับ อักษรต่ำเดี่ยวก็คือไม่มีคู่นะครับ ก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก ตัวอักษรตามนี้เลย งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะ ทีเนี้ยอักษรต่ำคู่ก็คือมันคืออักษรต่ำครับ ที่มันจะมีคู่ ถามว่าต่ำตรงข้ามกับอะไร คำตอบก็คือต่ำตรงข้ามกับสูง อักษรต่ำคู่คืออักษรต่ำที่มีคู่อยู่ที่อักษรสูง อ้าวอักษรสูงมีอะไรบ้างทุกคน อักษรสูงครับ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน เห็นไหม ผี ผอ ผอเป็นอักษรสูง อักษรต่ำคือ พอ ผอ พอนะผีฝากถุง ผอ ฝอ ถอ ผอ พอ ฝอ ฟอ ถอ ทอ ขอ คอ สอ ซอ หอ ฮอ ฉอ ชอ เห็นปะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ทุกเสียงที่เราเปล่งออกมาครับ มันจะมีคู่อยู่ที่อักษรต่ำก็คืออักษรต่ำคู่นั่นเองครับทุกคน ใครไม่เข้าใจก็ลองทวนดูนะ